จะไปตามหาร้านพิซซ่าที่ดูในแอป Red Note ที่ลี่เจียง ไม่รู้เขาจะเปิดไหม ไปกัน ก็ไปดี ดูท่าจะรับอยู่ รับไหมคะเอวา
รับ รับ รับ
เข้าซอยอะไรก็ไม่รู้ ชื่อร้านว่า Village Cafe ร้านเขียวๆอยู่ตรงนี้ กินได้อยู่ไหมเอวา
กลิ่นกลิ่นฝรั่ง
ก็มีข้างหลังร้านด้วย
Smoked salmon
โอ้ยหอมชีสมาก ได้ตั้งแต่กลิ่นแล้วเนาะ
อืม
หายากเลยไหม
พยายามอืม
ว้าว
ให้หาเจอ
พี่ต้น
เก่งมาก
กลิ่นหอมมากเลย มองอะไร น้ำเนาะ